ค่าเทอมเป็นแสนเนี่ยก็คือพ่อบ้านผม ไม่อยู่ในจังหวะที่สามารถส่งได้ ต่อให้สอบติดพ่อผมก็ไม่จ่ายอยู่ดีตัวนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของผมว่าเฮ้ย ถ้าเราแม่งไม่ชอบในสิ่งที่เราเรียน ทำยังไงดีหาโอกาสอะว่าเฮ้ย ฉันอยากจะหนีจากงานวิศวกรรมอะ สวัสดีครับผมวีครับก็เป็น CEO แล้วก็ Co-founder ของ PRIMO ครับก็งานแรกของผมเป็น Export Sales ที่ SCG Chemical นะปกติคนที่จบวิศวะเคมีมักจะไปอยู่ในโรงงานปิโตรเคมีอันนี้เยอะสุดเลย ส่วนใหญ่ไปอยู่ตามโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานกระดาษโรงงานไอ้เนี้ยเม็ดพลาสติกสารเคมีอะไรพวกเนี้ย
อืมคือเป็นอยู่ฝั่งผลิต
ทั้งนั้นเลย เป็นอยู่ฝั่งผลิตใช่ใช่ใช่
แล้วทำไมพี่วีมาเป็นเซลล์อะ
เพราะว่าผมไม่ชอบตั้งแต่ผมเข้าไปปีหนึ่งอ่ะ ที่วิศวะจุฬาเนี่ย ผมก็รู้ตัวแล้วว่าผมเรียนเข้ามาเรียนวิศวะจุฬาก็เพราะว่าเหมือนสังคมบอกพ่อแม่บอกว่าโอเคยูเรียนใช้ได้ยูก็ต้องมาเรียนวิศวะทั้งที่ก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองชอบอะไรพอไปเรียนละปีหนึ่งเอาจริงๆคือไม่ชอบเลย แล้วก็ อยากที่จะ หาทางซิ่วไปคณะอื่นซึ่งเอาเข้าจริงๆตอนปีหนึ่งขึ้นปีสองเนี่ยพี่วีก็ซิ่วสอบไป ติดที่BE ก็คือเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษ ก็กลับมาขอพ่อเว้ยเอ้ยขอไปเรียนเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้จริงๆไม่ได้มัน simple มากก็คือผมเข้าเรียนช่วง ผมชอบไปเรียนที่ไหนก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะ <laughs> ไม่เชิง คือ ผมอะเข้า วิศวะจุฬาปี99ซึ่งมันหลังจากไอ้ต้มยำกุ้งมาประมาณปี2ปีซึ่งช่วงนั้นคือมันเละมากใช่ไหม แน่นอนบ้านผมก็จะรับผลกระทบนั้นการที่จะไปเรียนไอ้หลักสูตร BE ธรรมศาสตร์เนี่ยซึ่งเป็นภาคภาษาอังกฤษค่าเทอมเป็นแสนเนี่ยก็คือพ่อบ้านผม ไม่อยู่ในจังหวะที่สามารถส่งได้ ต่อให้สอบติดพ่อผมก็ไม่จ่ายอยู่ดีตัวนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของผมว่าเฮ้ย ถ้าเราแม่งไม่ชอบในสิ่งที่เราเรียน ทำยังไงดีใช่ไหม สิ่งที่ผมทำได้ก็คือผมก็เลยต้องเดือดร้อน หาความรู้เอาเพราะว่าไอ้ดีกรีที่เรากำลังจะได้เนี่ยแม่งไม่น่าจะ work ชัวร์ก็พอรู้แล้วว่าไม่มีทางเลือกละ เราก็หาความรู้ด้วยตัวเองหาความรู้เพิ่มเติมใช่ไหม ก็ทำหลายวิธี วิธีแรกง่ายสุดคือ สมัยนั้นนิตยสารมันเยอะ ผมก็คือไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอ่ะแต่ว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ อ่านนิตยสารไปเรื่อยๆ เพราะนิตยสารมันมีหลากหลายแขนง Marketing Logistics เรืออะไรไม่รู้ผมก็ซื้อมั่วๆไปเดือนละเล่ม2เล่มอะไรหมุนไปหมุนมาเพื่อที่จะลองดูว่าเฮ้ยเราน่าจะรู้สึกสนใจกับ ศาสตร์อะไรอ่ะซึ่งไอ้นิตยสารส่วนใหญ่อ่ะมันจะแบบ ไม่ยาวมากเราอ่านแล้วก็ แวบๆสนใจไม่สนใจจะรู้ตัวได้ค่อนข้างเร็วอะไรประมาณนี้ทีนี้มันก็เลยเริ่มค่อยๆลู่เข้าไปว่าอ๋อจริงๆเราก็สนใจเกี่ยวกับพวกการตลาด ไอ้เล่มที่ผมอ่านบ่อยๆก็จะเป็นแบบพวก Marketeer Brand Age อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตลาดผมก็ค่อยๆซึมซับของพวกเนี้ยขึ้นมา อีกด้านหนึ่งเองก็โชคดีก็ตอนนั้นก็มีแฟนนะ ก็พากันไปในทางที่ดีก็เขาก็ชักชวนเอ้ยงั้นเราลองไปเข้าแคมป์นี้ไหมไปแข่ง business competition นี้ไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับก็อย่างตอนนู้นอ่ะปีปีนึงมันไม่มีกิจกรรม ให้เด็กไปทำเยอะแยะเหมือนตอนนี้ใช่ป่ะอย่างอันที่มันดังๆในยุคผมอ่ะมันจะเรียกว่า Unilever Business Camp ปีหนึ่งมารับแค่40 คน แล้วมันจะมีส่วนใหญ่มันจะแย่งกันสุดๆเลย ตอนจบถ้าผมจำไม่ผิดปีปีหนึ่งมันจะรับเด็กวิศวะมีเผื่อสล็อตไว้แค่4สล็อตอะไรเงี้ยมาทั้งประเทศนะจะมีสล็อตให้เด็กวิศวะแค่ 4-5 สล็อตอ่ะก็โชคดีได้เป็นหนึ่งในนั้นก็ค่อยๆได้ซึมซับหรือว่าแบบอย่าง business competition business plan competition เงี้ยปีปีนึงไม่มีเพียบเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้สมัยก่อนทั้งปีไม่มี2อันเงี้ย ผมก็ได้ไปแข่งเลยมันก็ค่อยๆซึมซับขึ้นมาทีนี้พอจังหวะที่ เรียนจบเนี่ยมันก็เลย มีโปรไฟล์พวกนี้ขึ้นมาในระดับหนึ่ง แต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าตอนที่เราเรียนจบ แล้วเราพยายามจะหางานแล้วเราอยากจะไปเบนสายเลยอ่ะ เป็นไปไม่ได้เลยตอนนั้นนะพี่วีจำได้เลยว่าพี่วีเรียนจบปุ๊บปกติเวลาเราเรียนจบชั้นไหนฮะ เราก็จะรู้ว่าอ๋อปีหน้าเราจะเรียนชั้นบวกหนึ่งเนี่ยแต่พอที่คุณเรียนจบปี4อ่ะ แล้วคุณทำอย่างนี้มาเป็น10ปีอ่ะแต่คุณเรียนจบปี4ปุ๊บไอ้ปีบวกหนึ่งแม่งไม่มีเหลือแล้วเว้ยสิ่งที่ผมทำก็คือผมแม่ง นั่งกรอกใบสมัครกรอกมือนะเพราะว่าสมัยนั้นก็คือต้องไป job fair แล้วก็ไปเก็บแบบฟอร์มมาเก็บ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 แล้วก็มากรอกมือแล้วก็ส่งผมกรอกไป 70-80 บริษัทนะที่เป็น related to business marketing อะไรเงี้ยเพื่อที่จะ หาโอกาสอะว่าเฮ้ย ฉันอยากจะหนีจากงานวิศวกรรมอะ ตอนจบก็ไม่มีใครเรียกเลย ตอนที่ พยายามหางานน่ะตอนนั้นน่ะผมค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยในเมื่อเราขาดโอกาสในการที่จะเรียนเกี่ยวกับ business ในช่วงปริญญาตรีอ่ะผมจะต้องไปเรียน MBA ปริญญาโทให้ได้ คือโจทย์ผมชัดเจนมาก ดังนั้นผมก็เลยเริ่มแบบหาข้อมูลแล้วก็ มาผนวกกับว่าที่บ้านผม ใช่ไหมมันก็คือออกจาก crisis มามันก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะมันก็ลำบากมาแล้วก็ที่บ้านผมเนี่ยผมมีพี่น้องเยอะ ผมมีพี่น้อง5คนใช่ไหมซึ่ง บ้านผมเนี่ย พ่อแม่ผมจะส่งถึงแค่ปริญญาตรีหมด ดังนั้นผมในฐานะลูกคนสุดท้องอ่ะ ผมก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน ที่จะไปขอว่าช่วยทำไมฉันต้องเป็นลูกคนเดียว ที่ได้รับ การสนับสนุนให้ไปต่อปริญญาโทขอบของข้อจำกัดอ่ะ มันชัด มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะถ้าอยากเรียน business บ้าน you ไม่ส่งแน่ๆ แปลว่า you ต้องไปหาทุนซึ่งก็ไปศึกษาดูก็ปรากฏว่าอ๋อ มหาลัยที่เขาจะโอเค ส่งเราไปเรียนทุนฟรีเนี่ย เราต้องได้มหาลัยแบบระดับ top 10 top 5ของอเมริกาดังนั้นเป้าผมก็เลยชัดขึ้นว่าอ๋อแปลว่า you ต้องทำตัวยังไงก็ได้นะเพื่อให้ไอ้มหาลัยเหล่านั้นอ่ะมันตอบรับแล้ว you ถึงจะได้ไปเรียน business ตามที่ you ต้องการ ทีนี้พอเป้ามันชัดผมก็กลับมา backward ว่าเอ๊ะตอนนี้เราขาดอะไรบ้างวะ ข้อที่1ก็คือภาษาอังกฤษโอเคอันนี้คือปัญหาที่1คือต้องแก้เรื่องภาษาอังกฤษ อันที่2ก็คืออยากทำอะไรที่มันเกี่ยวกับ business ทีนี้ก็คงต้องลองดูว่าเฮ้ย job ไหนที่มันเอื้อของเรา2อันเนี้ยเพื่อที่เราจะได้ชงตัวเองเพื่อให้ไอ้ top 5 มัน top 10 มันรับแล้วเราก็จะได้ไปเรียนป.โทตามที่เราต้องการโจทย์พี่วีก็มีแค่นั้น แล้ว ไอ้จังหวะที่ผมสมัคร 70-80 บริษัทที่บอกอะโดยมากอะมันจะตอบข้อ2ก็คือก็ไปสมัคร SCG เขาก็เรียกเขาก็เรียก job แรกที่เขา offer ให้ผมนะ คือให้ผมไปเป็น QA Engineer ของกระเบื้องกระดาษกระเบื้องกระดาษคือไม้ฝาตาช้าง ผมก็เอ้ยพอได้มาผมก็ มันไม่ตอบข้อ1และข้อ2เลยใช่ไหมผมก็ไปบอกเขาว่า แบบพี่ครับ ผมอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับ business เกี่ยวกับการขายได้ไหม อะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าเกี่ยวกับ business หรือการขายได้เนี่ยมันจะช่วยผมนะ เขาก็โอเคโอเคงั้นยูลองไปสัมภาษณ์เขาก็ไปหามาแล้วก็ให้ผมไปสัมภาษณ์กับฝั่ง กลุ่มกระดาษ พวกกลุ่มเดี๋ยวนี้เรียก SCG Packaging ก็ไปสัมภาษณ์ก็ไปสัมภาษณ์เสร็จ เขาก็บอกว่าพอได้ ก็ให้เป็นเซลล์เดี๋ยวผมก็เอ้ยโอเคเข้าทีเข้าที ดีใจก็กลับไปถามเขาอีก บอกว่า พี่ครับแต่ว่าผมอะจบ Chemical Engineer เออพอจะเป็นไปได้ไหมที่จะขอเป็นเซลล์นี่แหละ แต่ว่าขอเป็น เป็นเซลล์ที่ปิโตแล้วก็เป็น export ด้วย เพราะว่าผมจะได้ 2 อย่าง ก็คือผมได้ใช้ภาษาอังกฤษด้วย และได้เกี่ยวกับขายขาย แล้วบังเอิญเราจบ Chemical Engineer ซึ่งจริงตอนจบมันไม่ค่อยใช้นะเออเขาก็แบบเออไอ้นี่มันเรื่องมากดีเว้ยอ่ะงั้นมึงก็ไปลองสัมภาษณ์ดูแล้วกัน สัมภาษณ์ผ่านก็คือว่ากลายเป็นได้เขาก็เลยตอบรับให้มาเป็น Export Sale ของปิโต ซึ่งอันเนี้ยมันเลยตอบ หมดเลย ก็คือว่าได้ใช้ภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็ได้ฝึกเกี่ยวกับธุรกิจนิดหน่อย อย่างที่เราพอจะเข้าใจ เออประมาณนั้นอืม